สนับสนุนโดยกูดพัท วันนี้ ช่องกูดเพชรนะคะ เราได้เด็กเอ็นประจำโต๊ะมาแล้ว
เด็กเอ็นประจำโต๊ะ ชื่ออะไรเนี่ย ตัวนี้ชื่ออะไร น้องชื่อโมชิฮะ โอ้มาถึงก็กินอย่างเดียวเลยไม่ทำงานเลย
กินอย่างเดียวยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่สนใจเลย
มาดูกินดิ
เก็บใส่ชามให้น้อง
เดี๋ยวน้องก็ทำหล่นอีกอ่ะ
นอกจากกระต่ายแล้วมีอะไรบ้าง
มี
มีอะไร
ชินชิล่ากับหนู
มีอะไร หนูอีกแล้วมีอะไรอีก เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไร
มี นก
นกอะไร
แต่ว่านกเขาไม่ได้ออกมาให้เล่น
นกอะไร
มีนกเลิฟเบิร์ดกับฟอพัด
เหรอ
ฟอพัดเหมือนเยลลี่พิโก้เลย
เออ หนูก็มีหลายพันเลยฮะ กระต่ายก็มีหลายตัวด้วย
กินใหญ่เลย ไม่สนใจ
เราก็ยังกินไม่สนใจใครเลย โมชิ
โอเค
อันนี้ตัวอะไรคะ
ชิล่า
ชินชิล่านะไม่ใช่หนูนะ
ขนนุ่มมากเลย ขนน้องนุ่มมากเลย เมียว
ให้น้องดมสัมผัส แทะเลยเหรอ แทะมือเหรอเอาของให้น้องกินลูก หนูหยิบให้น้องดิ
กินไหมกินไหม เอาไปกินนะบ้านน้องใช้มือด้วย เหมือนหมาเราเลยเหมือนหมาเราไม่ผิดเลย
ใช่ น้อง จะใช้มือจับ
เงี้ยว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 อะไร
เมื่อกี้เล่นกับน้องสีอะไรไป สีเทา สีดำ อันนี้เป็นน้องสีอะไร
ค่ะชื่อเชลค่ะ
ชินชิล่าสีขาวนะครับ พี่กูดป้อนช้า ออกมาหยิบเองเลยดีกว่า
น้องกินอะไรเนี่ย
พี่กูดป้อนช้าไปอ่ะ หนูไม่ทันใจเลย หนูหยิบกินเองดีกว่าครับ
ปลาดูหนวดน้องน่ะยาวมากเลย ก็เหมือนกระต่ายสั้น นะคะเชียวตา
เติมพลังก่อนที่จะไปเล่นกับน้องรอบสอง เติมพลังด้วย อะไรเนี่ย ดูไม่ออกเลยครับ
นะคะเยตตี้
<laughs> เอาตัวนี้มันตัวนี้มา
<laughs> อ้าวได้ตอน
ไหน ร้านเหรอ ข้างบนสวยโอ๊ย ข้างบนสีเทา ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
แมวค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
แมว
แมว แมว กระต่ายหรือแมว
น้องชื่อแมว
แมว
แมว น้องเหมียว น้องเป็นกระต่ายชื่อแมว ส่วนน้องก็จะนุ่ม
เอาอาหารมาป้อน นี่เป็นกระต่ายหรือเป็นแมวกันแน่เนี่ย
น้องชื่อแมวเหมียว ชื่อแมว
เท็ดดี้ น้องเป็นพันธุ์อะไรโก๊ต
แทน
พันธุ์อะไร พันธุ์อะไรนะที่เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีเลยนะ เท็ดดี้ น้องเป็นพันธุ์เท็ดดี้ลูก
น่ารักมาก น้องชื่อแมวเหมียวแมวจะกัดน้องสงสัยอะไรเมื่อกี้สงสัย
เป็นไงชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ที่ Rabbit Cafe
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเขายังมีที่ไหนอีก มีคาเฟ่อะไรอีก
มีคาเฟ่สัตว์เลื้อยคลานกับนกพอพัดค่ะ
เหรอ กับนกเนาะน่าจะมีหลายพัน
นกพอพัด
เอาไว้ แวะไปดูเลย
ใช่มีนกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานก็จะมีแบบพวกกิ้งก่างูอะไร
เหรอแล้วเราจะไปไหน
ไปงู
<laughs> โอเควันนี้เราเล่นกับน้อง
แล้วก็ไป รับนกเพิ่มแล้วก็ไปรับงู
วันนี้เล่น ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาให้นั่งโต๊ะละ1 ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคือนั่งยาวไม่มีจำกัดเวลาลูก เสาร์อาทิตย์คนเยอะเขาก็เลยให้แค่ชั่วโมงครึ่ง
แต่ว่าเรารู้ไหมทุกคนน้องอ่ะชื่อแมวแต่ตอนแรกเราได้ยินว่าหมิว
น้องชื่อแมวกับปลาเรียกว่าแมว
น้องชื่อแมวเหมียว
โอเคใครอยากมาก็มากันได้นะที่ สุขุมวิท 101/1 นี่เอง ไปค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคุณเดย์ด้วยนะคะ